โอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขุดดินเอ่อตรงบริเวณนี้ต่อแล้วกันนะผมก็ตอนนี้ก็ฝนตกนะทุกคนนะก็ไม่รู้จะอ่าเสียงจะดีหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวลองดูนะผมลองดูก่อนนะก็เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ ท่อตัวนี้ออกมาก่อนแล้วกันนะผมท่อตัวนี้ออกมาก่อนแล้วกันนะผม ไม่ออกมานี่ออกมานี่ไอ้หนูออกมานี่เออออกมานี่เออออกมานี่เออนั่นแหละออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมา ถ้าได้ยินเสียงฝนเอ่อแรงๆก็ขออภัยทุกคนด้วยนะ เอ่อเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆว่ามันจะเสียงดังหรือเปล่าเท่าที่ตอนแรกคลิปแรกอะที่ผมฟังมัน มันเสียงไม่ค่อยแรงนะผม แต่ว่า <coughs> แต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มแรงขึ้นแล้วแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะผม เออโอ้โหว่าจะเอาท่อขึ้นขึ้นเอ่อขึ้นจากอันนี้มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ว่าจะเอาท่อขึ้นจากหลุมนี่มันจะขึ้นได้หรือเปล่าลูกพี่ขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย เจออุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมาเออนั่นแหละอุ้มขึ้นมาเออนั่นแหละโอ้โห มึงขึ้นทางนึงมันก็ไปตกอีกทางนึง <laughs> โอ้โหโอเคโอเคผมจะลากขึ้นเลยแล้วกันเนาะขี้เกียจเล่นกับมันเพราะว่าภารกิจของเราก็คือขุดดินนะผมขุดขุดบริเวณตรงนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนแล้วกันนะผม ขุดบริเวณตรงนี้ครับผมภารกิจของเรานะ ภารกิจของผมนี่แหละไม่ใช่ภารกิจของเราหรอก <laughs> ภารกิจของผมนะผมผมจะขุดบริเวณตรงนี้ผมไปเดี๋ยวเราล่ำกันเลยผม ก็ขุดไว้ฝังท่อนะผมเอ้ยขุดไว้เจาะท่อครับผมขุดไว้เจาะท่อนะครับ ก็ล่ำกันเลยผมป้าโอเคผม ตรงนี้เป็นดินครับผม ด้านข้างเราเป็นปูนนะครับ ป้าโอเคผมปึ๊บงัดขึ้นมา ก็ดินก็เอ่อขุดลึกพอสมควรนั่นแหละนะผมขุดลึกพอสมควรนะผม เออโอเคขุดลงไปผมป้าขุดลงไปเรื่อยๆครับผมโอ้โหไอ้นี้จะบังหน้านิดนึงครับผมไอ้นี้จะบังหน้านิดนึงนะ ป้าขุดลงไปเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับผมเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับ เอ้ยผมว่าเสียงฝนเข้าไมค์แน่นอนเลย <laughs> เสียงฝนเข้าไมค์แน่นอนนะผมก็ไม่เป็นไรครับผมก็ อ๋อถ้าเสียงดังเกินไปก็ขออภัยทุกคนด้วยนะเดี๋ยวอัดคลิปนี้จบก่อนค่อยว่ากันเนาะอัดคลิปนี้จบก่อนค่อยว่ากันนะผม ชื่อยื้อยกล้อยกล้อ <laughs> โอ้ยดินแข็งมากผมดินแข็งมากนะครับ ว้าวโอเคขุดไปผมเดี๋ยวค่อยถมครับผมเดี๋ยวค่อยถมทีเดียวนะเพราะว่าเอ่อ อะไรล่ะ เดี๋ยวค่อยถมทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีอะไรการเปลี่ยนแปลงค่อยเอ่อเดี๋ยวจะได้ไม่มีปัญหานะครับผม แหมโอ้โหลึกมากผมลึกมากลึกมากเออลึกจริงๆลึกจริงๆ โอ้โหยาวไปเลยผมยาวไปครับผมยาวไปทุกคนครับผม ชื่อโอ้โห นะผมน่าจะคิดได้ตั้งแต่นานๆนู่นเนาะ <laughs> งานแบบนี้นะผม ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาไปลุยเอ่องานใหญ่ครับผมเดี๋ยวพาไปลุยงานใหญ่สัก เอ่อนานๆ <laughs> ผมว่าน่าจะประมาณ เอ่ ยี่สิบถึงสามสิบคลิปได้แน่นอนครับผม ลุยงานใหญ่นะ <laughs> งานใหญ่ครับผมสามสิบถึงสี่สิบคลิปแน่นอนเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบถึงสามสิบคลิปนี่แหละ ผมเดาได้เลยครับผมเพราะว่างานใหญ่มากครับทุกคนครับ งานใหญ่มากๆใหญ่จริงๆครับผม เดี๋ยวพาลุยเดี๋ยวพาลุยครับผม ใหญ่จริงๆครับผมไม่ได้โม้นะนะผมผมเคยทำไปครั้งหนึ่งแล้วนะผม ในเอ่อนี้เนี่ยเออเคยทำไปครั้งหนึ่งแต่นานแล้วผมนานแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็ไลฟ์สดด้วยผมไลฟ์สดด้วยนะนานแล้วนะผมนานแล้ว นะผมก็เดี๋ยวเรามาทำอีกครับผมเดี๋ยวเรามาทำอีกอันนี้จะอัดคลิปนะผมจะอัดคลิปแล้วก็ทำ playlist ให้ดูนะครับผม นะผมไปยาวไปผมยาวไป โอเคไม่โอ้โหแต่ว่างานสะพานนี่ก็นานใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ขนาดสะพานเอ่องานไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ยังนานนะผม <laughs> ถ้าอันนั้นน่ะจะจะนานสักแค่ไหนครับผมคิดดูนะคิดดูนะ อ่าโอเคคิดดูว่าจะนานแค่ไหนงานใหญ่ๆอ่ะ ว้าวโอเคผมขุดไปเรื่อยๆผมขุดไปเรื่อยๆนะ มาขุดไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับผมแต่ผมนี่เหนื่อย <laughs> โหทั้งฝนตกครับผมโอ้โหหยุดเถอะพี่หยุดเถอะพี่ฝนหยุดเถอะ ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างใช่หรือเปล่าวะ <laughs> ขุดเอาวางตรงนี้ได้ไหมไม่ไม่ได้ผมไม่ได้นะเฮ้ยได้เหรอวะเฮ้ยมันไม่ได้ไม่ได้ได้ได้ก็บ้าละ แล้วดินมันหกทำไม ว้าวโอ้โหลึกมากครับทุกคนครับลึกมากเออเอออย่าอย่าโอ้โห อะไรของพี่แกเนี่ย แวบยืดลงยืดลงยืดเลยนะยืดเลยนะปื้อโอเค แวบ ว้าวโอ้โห ชิวๆสบายสบายผมชิวๆสบายสบายนะโอ้โห ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะผมก็น่าจะพอแล้วแหละเออเราได้กี่นาทีแล้ว ห้านาทีโอเคแล้วผมจะลองเจาะให้ทุกคนดูแล้วกันนะลองเจาะให้ทุกคนดู ได้ป่าวว่าหรือว่าต้องขุดเข้ามาอีกอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราขุดเข้ามาอีกสักนิดนึงครับผม ขุดเข้ามาอีกเอ่อหาพื้นอีกสักนิดนึงครับผมขุดมาอีกหาพื้นอีกสักนิดเนี่ยมันขุดต่อไม่ได้แล้วเนี่ยขุดต่อไม่ได้แล้วนะผม โหเราก็เขี่ยใส่อย่างนี้อย่างเดียว นะผมยัดอย่างเดียวผมยัดดินอย่างเดียวนะ อ๋อโอ้โหเนี่ยมันขุดต่อไม่ได้แล้วเนี่ยมันขุดต่อไม่ได้แล้วโอเคเดี๋ยวเราลองเจาะลงเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวถอยถอยรถออกก่อนนะผม เดี๋ยวลองเจาะอ๋อลองลองเจาะดูลองเจาะดูครับผมมาลองลองเจาะดูลองเจาะดูถอยมาถอยมา แต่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  แมวโอเคเราจอดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผมปื้อจุ๋มโอเค มาผมลองเจาะดูผมลองเจาะดูแล้วกันนะผมไป มาเดี๋ยวเอาไอ้นี้มาเอาไอ้นี้มาก่อนไอ้นี้มาก่อนปึ๊บสลิงมาก่อนเออเอาท่อมาด้วยท่อมาด้วยปึ๊บโอเควางลงปึ๊บโอเคเดินไป ว้าวโอเคครับผมโอเคโอ้ทำไมมันอยู่ไกลยังไงโอเคปึ๊บ โอเคมาทีนี้ก็มาลุยเลยครับผม ไปลุยกันเลยลุยกันเลยปึ๊บไปแม่ตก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 ลุยไปลุยไปลุยไป แล้วผมลุยไปลุยแม่ลุยโอ้ยพูดอะไรพูดอะไรของผมเนี่ยผมพูดอะไรผมเอ้ยอย่าอย่าไหลลงไปดิหนู อ๋อ อ๋อ อย่าไหลลงไปไอ้หนู ไอ้หนูอย่าไหลลงไปนะได้โปรดอ๋อได้โปรดขอร้อง อย่าไหลลงไปโปรดได้โปรดเถอะเฮ้ยโอเคผมแล้วก็ยืดลงมาผมปึ๊บ เดินหน้าปึ้งโอเค โอเคเดี๋ยวเราเอาไอ้ตัวนั้นขึ้นมาก่อนนะแล้วกันนะผมเอาตัวนั้นขึ้นมาก่อน เดี๋ยวตกลงไปซวยอีกนะผมซวยแย่อีกนะผม จื้ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เอ่อวางวางรออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เออมารออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเออเนี่ยรออยู่ตรงเนี้ยเออปล่อยปล่อยเออรออยู่เนี้ยเออ ไม่นานไม่นานเดี๋ยวพี่จอก่อนเดี๋ยวพี่จอก่อน อ่าเดินเดินเดินมาอีกได้ไหมโอเคผมประมาณนี้ผมปุ๊บ แล้วก็วางลงผมปึ๊บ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 วางลงวางลงไว้โอเค เอาทำไมมันเอ่อทำไมมันวางลงไม่ได้ สุดแล้วเหรออ๋อน่าจะสุดแล้วผมน่าจะสุดแล้วนะ โอเคประมาณนี้ผมแล้วก็เลื่อนลงเลยผม ยืดเลื่อนลงเลยเลื่อนลงเลยโอเคแล้วก็กดปึ๊บหนีผมลงไปแล้วลงไปแล้ว <laughs> โอ้ง่าย easy โคตรโคตร easy อะทุกคนนะ ง่ายมากๆครับผม อ่ายกขึ้นมายกขึ้นมาอันต่อไปผมอันต่อไปนะผมปึ๊บอันต่อไปนะครับผม แม่แล้วก็วางเอ่อสลิงลงสลิงลงยืดลงแป๊บโอเค อันสุดท้ายของเอ่อของการเจาะตรงนี้แล้วผมอันสุดท้ายแล้วนะนะผมก็เดี๋ยวทีนี้ก็จะเอาดินถมครับผม นะครับผมทีนี้ก็จะเอาดินถมนะครับผม ก็เราก็จะอยู่ตรงนี้งานยาวๆผมมัน มันเป็นงาน ยาวๆผมเป็นงานใหญ่ๆนะมันรีบไม่ได้อะ มันรีบทำรีบจบไม่ได้มันจะเบื่อไม่ได้ผมเบื่อไม่ได้เด็ดขาดนะห้ามเบื่อนะ <laughs> เบื่อไม่ได้ผมเบื่อไม่ได้นะครับผมปึ๊บลอยลงไปเลยแม่ลงไปลงไปเอองัดลงไป ได้ได้เจาะอ๋อได้เจาะเพิ่มอีกนิดนึงครับผมได้เจาะเพิ่มอีกนิดนึงครับลงไปลงไปลงไปเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ นั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละปึ๊บอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละไอ้น้องอย่างนั้นแหละ เจาะลงไปเรื่อยๆครับผมนะอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อ่าโอเคให้รูปคนอ่าถือพวกกับรูปหลอดอ่าประหลอดเต็มโอเคเรียบร้อยผมนะครับโอ้โห สุดยอดมากผมโอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับทีนี้ก็ตักดินถมครับผมนะครับผมตักดินถมก็ไม่รู้ว่าจะเอ่อกี่คลิปนะ <laughs> แล้วมันก็ดูกันอีกทีผมดูกันอีกทีนะ ว่าก็เราอัดได้กี่นาทีแล้วนะอืมเก้านาทีแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาตักดินถมแล้วกันนะผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาตักดินถมแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะผมสวัสดีทุกคนนะผม เอาเราอัดคลิปยังไม่ถึงสิบนาทีเลยช่วงนี้ เดี๋ยวเราอัดได้ถึงสิบนาทีก่อนแล้วกันนะผม แล้วไปเดินไป โอเคเดินเร็วๆหน่อยดิพี่ โอเคครับผม ไม่โอเคผมก็เดี๋ยวคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผม ก็เออเดี๋ยวอืม สักพักนึง นะผมป้าโอเคก็เออเราก็จะเตรียมรถเตรียมลาไว้รอครับผมก็ตักดินถมเลยนะผมคลิปหน้านะครับผม ก็มารอดูกันได้ผมมารอดูกันได้นะครับผม มาตักดินโอเคผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม